กำลังเตรียมเหยื่อนะครับผม นี่นะฮะกบยางแก้คันนะครับผม กบยางแก้คันหมันๆจุ๊บๆนะ <laughs> รู้จะมีตัวหรือเปล่านะสภาพไม้ก็ ไม่ได้มาร่วมเดือนแล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างแล้ว นะฮะกบยางแก้คัน โห ยางก็ เริ่มจะไม่เข้าที่เข้าทางเป็นเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้หลายเดือนมากแล้วที่ไม่ได้มา นี่นะฮะ กบยางแก้คันนะครับ ลองดูนะฮะสภาพไม้ก็นู่นเลย นี่สภาพไม้ นู่นเลยนะฮะมองไม่เห็นนะมั้ง นี่โอเคนะครับผม ลองดูลองดู นะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดูเนาะ โอเคครับผม กบยางแก้คันนะครับผม ผ้าไม้ก็ ลองดูเลยทีเนี้ย กัดแล้วนะกัดแล้วนะครับ กัดแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่นะครับกบยางแก้คันนะครับ โอ้โหมีไซส์ด้วยนะครับตัวนี้ โอ้โห มีไซส์นะฮะ โดนแล้วครับ โอ้โห ยกไม่ไหวว่ะ โอ้โหไม่ขึ้นไม่ขึ้นนี่นะฮะโอ้โห มีไซส์นะครับผม โดนแล้วนะนี่นะฮะ กบยางแก้คันนี่ เต็มปากเต็มคำนะมีไซส์นะ โอ้ นี่นะครับผม โอ้โห นี่นะครับกบยางแก้คันนะครับ นี่ตีไปสองไม้นะครับทั้งหมดนะฮะ สภาพไม้ก็นี่อย่างนี้เลยนะครับผม ตอนแรกตีไปแล้วกัดไม่โดนนะครับแล้วก็เลยทิ้งช่วงไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ กลับมาตีใหม่นะฮะนี่ โดนเลยนะครับกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับนี่ สภาพไม้ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะครับ นี่นะครับผม ดอกสโหนก็มีนะครับใครจะกินดอกสโหนครับ นะนี่นะฮะ สุดยอดมากๆครับกบยางแก้คัน สองไม้รู้เรื่องนี่ตัวอ้วนตับเลย โอเคนะเดี๋ยวผมไปให้ลุงนะครับผมไม่เอาฮะ ผมเบื่อแล้วฮะปลา โอเคนะครับผม นี่นะฮะกบยางแก้คันนะครับนี่ เต็มปากเลยครับ ของไข่คันไม้คันมือนะฮะโอ้โหช่อนตัวนี้ก็ น่าจะครึ่งโลได้ครับผมนี่ สายสวยเลยนะอ้วนเลยนะ กบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับนี่ โอเคฮะเดี๋ยวผมไปให้ลุงนะครับผม มืดแล้วด้วยผมขี้เกียจเอากลับนะฮะ นี่สุดยอดมากๆครับฝากไว้ด้วยนะครับกบยางแก้คัน ของใครคันไม้คันมือสุดยอดมากๆครับ บ๊ายบายจุ๊บๆไปไหนไม่รู้ฮะเดี๋ยวปลาไว้ให้ลุงตรงนี้นะ ใส่ถังลุงลุงลุงมีถังไหม เนี่ยไว้ใส่ปลาเนี่ย ปลาปลาปลา เนี่ยเพิ่งจะได้เมื่อกี้นี่ มืดแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ลุงลุงมีถังไหมล่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะตี
ไม่กลับบ้านเนอะ
ยังยังยังลุง
ไม่กลับนะ
กำลังกำลังสนุก เดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ผมจะเอาไว้ให้ในนี้หรือว่าลุงเอากลับไปก่อนตัวเนี้ยเดี๋ยวลุงเอาไปกินก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตีตีตรงนี้แป๊บหนึ่ง เพิ่งจะได้เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็กลับแล้วลุง โอเคโอเคเดี๋ยวลุง ถ้ายังไงก็เดี๋ยวผม ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะลุงนะ นี่ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกชีวิตมีแต่แบบนี้ <laughs> คือ <laughs> แล้วก็สนุกอย่างเงี้ยเนาะแต่เรา แต่เราผมไม่อยากไม่อยากเอาปลาหรอกผม เอานะลุงนะเดี๋ยวตีแป๊บนึง ตรงนี้ผมว่าน่าจะมี